สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Am Auto Garage อีกครั้งครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรถยนต์แฮทช์แบ็กรุ่นใหม่ล่าสุดจากยุโรปที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในหลายประเทศ กับ Dacia Sandero 2026 รถยนต์ขนาดเล็กที่ถูกพัฒนาใหม่หมดทั้งคัน มีความลงตัวในด้านดีไซน์สมรรถนะความประหยัดและราคาที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่งเหมาะมากสำหรับผู้ที่ต้องการรถขับในเมืองที่มีความคุ้มค่าทั้งราคาและเทคโนโลยี เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Dacia Sandero 2026 กันก่อนเลยครับ รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูทันสมัยและแข็งแรงขึ้นกว่าเดิม เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โฉบเฉี่ยว แต่ยังคงความเรียบง่ายในสไตล์ยุโรป ด้านหน้ามากับกระจังหน้าแบบใหม่ที่โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ทรง Y-shape ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Dacia รุ่นใหม่ไฟ Daylight DRL แบบเส้นยาวช่วยเพิ่มความสปอร์ตและให้ความสว่างชัดเจนในทุกสภาพแสง กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงขึ้น เสริมด้วยช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ช่วยในเรื่องขององค์การระบายความร้อนและเพิ่มความดุดันให้ตัวรถ ด้านข้างของ Dacia Sandero มีเส้นแนวขอบประตูและซุ้มล้อที่เน้นความโค้งมน ดูสปอร์ตและกระชับขึ้นล้ออัลลอยขนาด 16 นิ้วดีไซน์ใหม่สีเทาเข้มเพิ่มความพรีเมียมและความมั่นใจในทุกการขับขี่ ส่วนด้านหลังของรถได้รับการปรับดีไซน์ให้ดูเรียบหรูมากขึ้น ไฟท้าย LED แบบ Y-shape เข้ากับด้านหน้าอย่างลงตัวฝากระโปรงท้ายเปิดได้กว้างเหมาะกับการบรรทุกสัมภาระหรือกระเป๋าเดินทางได้สะดวก สปอยเลอร์หลังและกันชนท้ายสีดำเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถโดยรวม ภายในห้องโดยสารของ Dacia Sandero 2026 ได้รับการปรับปรุงให้ดูหรูหราและใช้งานง่ายยกว่าที่เคย แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่งและสะดวกสบายทันทีที่นั่งเข้าไป คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมเส้นตกแต่งโครเมียมบางๆที่เพิ่มความหรูหราวัสดุภายในใช้พลาสติกคุณภาพดีและผ้าเนื้อนุ่มบริเวณแผงประตู เบาะนั่งออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระได้ดีมากขึ้น โดยเฉพาะในระยะทางไกลเบาะคู่หน้าสามารถปรับระดับความสูงได้ ส่วนเบาะหลังพับแยกแบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของในท้ายรถ ซึ่งสามารถจุสัมภาระได้มากถึง 410 ลิตร ถือว่าใหญ่พอสำหรับรถขนาดนี้ ในส่วนเทคโนโลยี Dacia Sandero 2026 มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วรองรับระบบ Android Auto และ Apple CarPlay เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย ระบบเสียง 6 ลำโพงให้คุณภาพเสียงคมชัด นอกจากนี้ยังมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลที่อ่านง่าย แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทางและการสิ้นเปลืองน้ำมัน ระบบปรับอากาศแบบแมนนวลแต่มีประสิทธิภาพสูง ทำความเย็นได้ทั่วถึงทั้งห้องโดยสาร ในรุ่นสูงสุดจะมาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และระบบสตาร์ทรถโดยไม่ต้องใช้กุญแจ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน นอกจากนี้ดาเซียยังใส่ใจเรื่องเสียงรบกวนภายในรถ โดยเพิ่มวัสดุดูดซับเสียงในจุดสำคัญ ทำให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นกว่ารุ่นก่อนมาก พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้าน สามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้ในขณะขับขี่ ในส่วนของสมรรถนะ Dacia Sandero 2026 มีให้เลือกหลายขนาดเครื่องยนต์ โดยรุ่นมาตรฐานจะมาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 1.0 ลิตร 3 สูบให้กำลังสูงสุด 90 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 160 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิง อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจคือรุ่น Eco G ที่สามารถใช้ได้ทั้งน้ำมันเบนซินและก๊าซ LPG ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายได้มาก โดยให้กำลังสูงสุด 100 แรงม้า และมีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ 21 กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มเดียวกัน ระบบกันสะเทือนของ Dacia Sandero 2026 ได้รับการปรับใหม่เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนทั้งในเมืองและต่างจังหวัด ด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น torsion beam ทำให้การทรงตัวมั่นคงและซับแรงกระแทกได้ดี แม้จะขับผ่านถนนขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวล ระบบเบรกหน้าเป็นแบบดิสเบรกและด้านหลังเป็นดรัมเบรกพร้อมระบบ ABS EBD และระบบควบคุมการทรงตัว ESC รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางลาด HSA เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ดาเซียยังเพิ่มเทคโนโลยีช่วยขับขี่ใหม่ เช่นระบบเตือนมุมอับสายตาระบบช่วยจอดอัตโนมัติกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังเพื่อช่วยให้การขับขี่ในเมืองแคบแคบเป็นเรื่องง่ายขึ้น การขับขี่ของ Sandero 2026 นั้นถือว่าโดดเด่นเกินราคาพวงมาลัยมีความแม่นยำการตอบสนองของเครื่องยนต์รวดเร็วแม้ในรอบต่ำ การเก็บเสียงดีขึ้นกว่ารุ่นเดิมอย่างชัดเจน และมีความมั่นใจในช่วงเข้าโค้งหรือขับบนความเร็วสูง ในส่วนของความปลอดภัย Dacia Sandero 2026 ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยระดับ 5 ดาวจาก Euro NCAP ด้วยโครงสร้างตัวถังแบบใหม่ที่แข็งแรงขึ้น พร้อมถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยแบบปรับแรงอัตโนมัติ และระบบแจ้งเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยทุกที่นั่ง สำหรับราคาจำหน่ายของ Dacia Sandero 2026 ในตลาดยุโรปเริ่มต้นที่ประมาณ 16,000 ยูโร หรือประมาณ 620,000 บาท ส่วนรุ่นสูงสุดอาจแตะถึง 720,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัยระดับสูง ในตลาดเอเชียรวมถึงประเทศไทยหากนำเข้ามาจำหน่ายคาดว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ 650,000 ถึง 700,000 บาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่มองหารถขนาดเล็กคุณภาพยุโรปแต่ราคาไม่แรง สรุปได้ว่า Dacia Sandero 2026 เป็นรถที่รวมความลงตัวในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่สวยทันสมัยภายในที่กว้างขวางและใช้งานง่าย สมรรถนะดีเยี่ยมประหยัดน้ำมัน และมีราคาที่คุ้มค่าเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน หรือครอบครัวเล็กๆ ที่อยากได้รถราคาย่อมเยาแต่ให้ฟีเจอร์แบบยุโรปแท้ๆ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Am Auto Garage ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวรถรุ่นต่อไปครับ สวัสดีครับ